ที่ว่าพันคูณพันน่ะ
งวดที่แล้ว ให้เขาซื้อคูณพันคูณพัน285แต่ว่าเขาเอา25 บาท
ทำไมเขาเอาน้อยอ่ะ
แต่ซีก็อึกเลยในใจว่า เอ๊ะ ไม่เชื่อฉันเหรอ
นะครับผม ไปตามแม่ชี852 กัน
แม่ชีจำปึ้ง 852
ที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ852
เดี๋ยวแม่ชีหน่อยนะ
852 ตรงๆเดี๋ยวมาถึงแล้วนะครับนี่
อันนี้ซีทำใหม่แล้วนะ
ฮะ
ซีทำใหม่แล้ว
มาถึงแล้วมาถึงแล้วทุกคน
อันนี้มันต้องหลายหางเลยนะงวดเนี้ย
มาถึงแล้วมาถึงแล้วแม่ชี 852 ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมา
ไปคัดเขาเอานะคะ เนี่ยคัดเขาเอาจับเลยค่ะไม่เป็นไรซีก็มีศีลห้าศีลแปดเหรอ
ครับ
อย่าถ่ายหนาเพิ่นนะ
นะไม่เป็นไร
23 23แล้วก็53 06
ที่บอกเขาพันคูณพันน่ะ
ที่พันคูณพันได้ไหมแม่
พันคูณพันนี่มัน285
ฮะ
285
285
285
จ้า
บอกเขาซื้อเท่าไหร่
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเลยเขาเอา25 บาท
โอ้ย
แต่ซีก็บอกว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ช่วยซีมั่ง
อ่า
ซีก็แย่แล้ว
แล้วแม่ชีบอกให้เขาซื้อเท่าไหร่นะ
ซื้อพันคูณพันเลยนะสามตัวนี้ซีรู้น่ะพอซีออกมาจากภูมิแล้วซีจะรู้เลย แม่ซื้อพันคูณพันเลยนะสามตัวเขาเอาได้แค่ 25 บาท
อืม
นี่แหละ เป็นเจ้าของที่นี่แหละ
แปด
เป็นน้องชาย เป็นน้องสาวของปู่นี่แหละ
852เหรอครับ
852ใช่ไหมมันออกมา
ใช่ใช่852
ซีบอกพันคูณพันเลย แต่ทำไมเขาไม่เอาทำไมเขาไม่ช่วยตัวเองซีก็แย่แล้วนะปีกายซีก็อยู่คนเดียวเนี่ย
โอ
สวด้มนต์ภาวนาอยู่คนเดียวท่านก็ขู่ให้อยู่ซีก็อยู่ แต่เป็นนี่ซีขอร้องนะพอขอร้องพวกที่ว่าอยู่ด้วยกันหลัก
ครับ
ทำไมเขามองซีแบบเขาจะไล่ซีต่างๆ นานาเลยซีขอร้องว่า ข
จำปากกานะ
อความช่วยเหลือหน่อย ขอความคุ้มครองหน่อย
งวด งวดนี้ได้มาแล้วใช่ไหมครับแม่ชี
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ
ที่ว่าเป็น
้
คือ
7 ตัว6 ตัวน่ะ
บอกเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะหลาย
ครับ
รางวัลที่หนึ่งนี่มัน
งวด หลายงวดเลยใช่ไหมคะรางวัลที่หนึ่ง
อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้เน็ตให้ดู บางทีมันจะปิดไม่มีแบตชาร์จนะ เดี๋ยวจะให้ดู
จ้ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะ
แม่ชีเลยเข้าป่าเลยตั้งแต่นู่นน่ะ
น่ะ มันไม่นั่นเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะมันไม่มีสัญญาณ
รางวัลที่หนึ่งนี่มัน1 2 3 4 5 6นะ อ๋อตอนนั้นไปให้อยู่ที่ป่าบิ้งนะคะ แล้วก็79ก็ให้หลายที่นะคะ79วันที่หนึ่งนะ แต่ทีก็ไปพัฒนาตนหลายวัดมากเลย เพราะว่าไปธุดงค์กับครูบาอาจารย์นะคะ ทีนี้ซีก็ ขอความร่วมมือหน่อย ซีจะบอกว่าหนึ่ง ไม่อยากเอาท่านมาร่วมเราแต่ว่าให้คุ้มครองซูนะซีหน่อย
อ่า
852 งวดเมื่อกี้นะครับ
เอาว่างวดนี้
แล้ว
ดูแลซีหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้
ใช่ นี่แม่ชีหนีมาอยู่ป่าตรงนี้เหรอคะ
ที่ว่าซีมาอยู่เนี่ย ปู่บังคับให้อยู่เขาไปถ้ำ ซีก็อยู่
อืม
อยู่ไหนก็อยู่ได้ทำไมไม่อยู่ให้ปู่ อยู่ปู่ซีจะอยู่
โอ้
ซีอยู่ไปไกลเนี่ยจำศีลคนเดียวนั่งสมาธิ
อืมอืม
ซีก็ชนะไปสวดไปที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งหมด
ไหนว่าเจอผีไงคะ
แต่
ที่นั่งสมาธิอยู่นี่น่ะ
อยู่นี่เหรอ
จ้า
เป็นภูมิแบบคล้ายๆว่าที่จะเห็นทุกอย่างเหรออ๋อเป็นเห็นทุกอย่างแต่
เห็นผีด้วยเหรอคะ
ไม่เป็นเพื่อนแบบคล้ายๆว่าสวดมนต์นี่จะมีเทวดามาสวดด้วย
โอ
นะคะอยู่คนเดียวแล้วบางทีในน้ำบางทีในดินบางทีในอากาศนะเห็นต้นไม้
้ แต่อยู่คนเดียว
ซีก็ดีใจมีเพื่อน
เพื่อนแบบไหนคะแม่ชี
สวดมนต์อยู่คนเดียว แม่ชีจะปีเที่ยงดังนั่นแหละมณีโชคนั่นแหละที่
เออ ดังมากเลย
นั่นแหละ เอ้ยเหรอ
ดังจนหนีเข้าป่าเลยใช่ไหมคะ
ซีก็หนีเข้ามานี่แหละซีบอกว่าปู่ซีจะอยู่ในป่านะ
อืม
ทีนี้ซีก็บอกเขานะบอกเขาทาง ด่านชโยตอนนั้นเข้ามานะซีก็ไปขอต้นเดือยเขาถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยนะ
อืม ไม่ใช่นะ
ก็ดีเขาบอกว่า ถ้าถูกกันเยอะเนี่ยซีต้องการหนัง
อืม
กลางแปลง7 วัน
โอ้
นะคะ ถ้าถูกทุกงวดทุกงวดนะ หนังกลางแปลง7 วันมาให้ที่ว่า วิญญาณท่านเดี๋ยวนี้วิญญาณเยอะนะ
อืม
วิญญาณเยอะนะขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วชีจะเอาเลี้ยงเขาอะไรเลี้ยงก็ไม่รู้นะแต่บางทีก็มีข้าวไปบิณฑบาตมาไปแต่เช้าเดินไปนะเดินไปเดินมาซีก็มีกล้วยมีอะไรมาเลี้ยงเขานี่แหละ
อืมที่ วันเสาร์นี่คือผลไม้
โอเค
ใช่ไหมคะเก้าอย่างแล้วก็แม่ชีขออะไรนะ
9อย่างเอาเดี๋ยวจะเอา ขอผ้า ชุดแม่ชี3 ชุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ชีมีชุดเดียวเหรอครับ
แล้วก็ชีอยากใส่สวยๆอยากใส่สะอาดมั่ง
โอ้มันดำหมดแล้ว
แม่มีชุดเดียวเหรอครับ
มีแบบตัวเดียวนี่แหละซักเช้าเย็นเย็นนี้ไม่ได้ซักแล้ววันนี้
วันนี้ไม่ซักวันนี้ใส่
ต้องนั่งสมาธิแล้ว เพราะว่าวันไหนไม่ได้ซักนี่ก็นั่งสมาธิแล้วนะคะที่ไหนวันไหนซักนะตอนเย็นใส่เนี่ยก็ต้องนั่งสมาธินะเย็นด้วยหนาวด้วยเพราะว่าไม่มีพัดลมเนาะ
เออ
โอ้
เราอยู่ในป่ามีพัดลมมีอะไรนะน้ำนี่เราก็ต้มตักตรงนี้ต้มทีนี้ก็มีแม่เอามาให้แล้วเราก็ดีใจนะได้ฉันมั่ง
เออ แม่ชีคะ ไปบอกเขาซื้อตัวไหนนะที่ว่าพันคูณพันน่ะ
งวดที่แล้วบอก ให้เขาซื้อคูณพันคูณพัน285แต่ว่าเขาเอา25 บาท
อะไรนะเขาไม่เชื่อเหรอ
บอกเขาซื้อเท่าไหร่นะ
เขาให้เขาทุกปีเลยแหละให้เขาทุกปีแหละแต่เขาถูกน้อยแต่เขาถูกน้อยแล้วก็ก๊กก๊กอย่างเงี้ย
เออ
รู้ไหมก๊ก
อ๋อ แบบเรา
อืม
ตกใจเลยว่าทำไมไม่เชื่อ
เขาก๊กเหล้าน่ะเขาก็ซื้อมาเลี้ยงกันนะมุมสนุกสนุกอะแต่ว่าการถังกระทานเนี่ยว่าทำบุญเนี่ยไม่เป็นไรทำไม่ทำไม่เป็นไร
โอ้ บอก บอกเขาซื้อกี่บาทนะ
แล้วก็บางทีก็ได้พันบางทีก็ได้5-6 พันอย่างเงี้ยซีบอกก็ทุ่มหน่อยช่วยกันหน่อย
เออ เออ
ตรงนี้ภูมินี้ เขาอยากให้คนทำบุญเขาอยากให้คนมาสวดมนต์ฉันก็สวดอยู่คนเดียวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่อ๋อนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมเอ๊ะเอ๊ะอยู่คนเดียวบางทีก็
เออ เมื่อกี้ให้เขาทุ่มหน่อย
เขาก็ไม่ทุ่มเขาบอกว่าไม่มีตังค์
บอกเขาซื้อเท่าไหร่ ตัวละเท่าไหร่นะแม่ชี
ตัวละพัน
แล้วเขาซื้ออ่ะ
เขาก็ซื้อ25 คูณ 25
งวดนี้เหรองวดนี้งวดนี้ไหม
เสียดายทำไมไม่บอกทางช่องซื้อมั่ง
ยังไม่รู้เลยซ่องไม่มาวันนั้น
อุ้ย
ถ้าซ่องมาอยู่ตรงนี้เลยนะ
โอ้วันเสาร์จะทำพิธีใช่ไหมครับ
รวยเลยเนาะ ได้สร้างวัดเลย
เดี๋ยววันเสาร์นี้เอามาเลยพวงมาลัยหอมๆแล้วก็
แม่ชี
จ้า
ดอกไม้ แล้วก็ไอของเก้าอย่างนะคะมาให้เอานนนะคะแล้วที่จะเอาตรงนี้ให้นะคะแล้วก็จุดธูปพญานาคมี2
อืม
อันแม่นมากเลยนะคะเพราะว่า
เขาถูกบ่อยไหมแม่ชีที่นี่ ตรงนี้เขาถูกบ่อยไหมครับ
ถูกบ่อยมากอันนี้89เนี่ย
อืมเขาเอาชุดมาถวาย
เขาเอามาสมัยปีกายปีก่อนนี่นะเขาลำกันเต็มไปหมดเลยนะ
อันนี้ต้นอะไรนะ
โอ
แม่ชีต้นอะไรนะเนี่ย
้
อันนี้เป็นต้นตะเคียนใหญ่
โอ ก็เลยแม่นโอ้ยขนลุก
นะคะ นั่นแหละคนตะเคียนใหญ่ แต่ว่าแม่
จ้า
เขาก็อยู่กับชีนี่แหละบางครั้งน่ะเขาก็อยู่กับชีนี่แหละเป็นแม่ตะเคียนทองนะคะเขาจะไปหาชีตลอด
โอ้ คุยกับเขาได้เลย โอ
เขาว่ามาอุดหนุนตรงนี้หน่อย
้
แต่ว่า จะพูดอย่างนี้นะ พูดให้เรื่องจริงเลย
จ้า
บ้านโดนหนามแท่งเขาไม่เอาด้วยเพราะอะไร ชีก็ข้องใจเหมือนกันทำไมไม่สร้างบารมี
เขาไม่เชื่อเหรอ
ทำไมไม่ช่วยศาสนาพุทธ ทำไมไม่ช่วยกันทำความดีทำไมไม่สามัคคีกัน ที่บอกว่างี้
อ่าแม่ชีอัน งวดนี้น่ะ เขามาเยอะดิ
เข้ามาเยอะ
อยากได้สามตัวนะคนจะเอามาช่วยสร้างน่ะ
ไอ้สามตัวอยู่ในนั้นเลย
สามตัวตัวละพันตัวไหน
อยู่ในนั้นเลย
อยากได้
ดีเนาะ
อยากได้หางเดียวอ่ะมี
ได้หางเดียว
ทำไมมีรางวัลที่หนึ่งด้วยครับ
ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
แม่ชี
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยว
เออ มาอีกวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์จะให้เรียบร้อยเลยแต่ของเก้าอย่างนี้อย่างนี้เลย
โอ้ต้องขึ้นผลไม้เก้าอย่างก่อนเอาใครจะร่วมบุญวันเสาร์นะคะจะให้
อืม
ใคร
หางเดียวเลยเหรอแม่
อันนี้มัน ก็มีโชคอยู่มันก็ต้องได้
ต้องได้เนาะ
นะคะ มันต้องได้นะคะ แต่ชีก็หวังว่าคุณต้อง
วันนั้นแม่
ช่วยเหลือชีให้เป็น
เออ
จริงนะคะ
ผล
ค่ะ
ก็ชีมีมารก็ช่วยชีด้วยนะ
ไม้
ค่ะอยากได้แบบหางเดียวอ่ะ
เขาคอยจะลบหลู่อะไรต่ออะไรแล้วชีคอยหลบตลอดเวลา
<laughs> จะหนีเข้าป่าไหมนี่
ไม่มีป่าแล้ววะไปป่าไหนก็มีแต่คน
ไปไหนก็ไปไม่พ้นแล้ว
<laughs> ไม่มีป่าให้หนีแล้ว
ขนาดไปในถ้ำยังมีคนเลยอ่ะ
โอ
โอเค
เขายัง้ขับรถตามเลย
ถูกจนหนีเข้าป่าเหรอครับแม่ชี
ค่ะ
ไปในถ้ำเขาก็ตาม
โอ้บอกเลขแม่นเนี่ยนะ
โอ้โหชีทุกงวดเลยนะ
โอ้ ทุกงวดเลย
ทุกงวดเลยให้เขานะบางทีนะคนทางอุบลเขามาเอาผู้ใหญ่บ้านบางทีคนเขาก็โทรเอาเขาได้แล้วก็ยังโทรอีกที่ก็ให้ไปเลย
ถูกประจำเลยเหรอครับ
ถูกประจำเลยค่ะ
จนหนีเข้าป่าเลย
บ้านน้ำแท่งไม่ถูก26เนี่ย ยังไม่ได้กินไข่สักลูกเลย
โอ้แม่ชีชอบไข่เหรอคะ
พูดเรื่องจริงเลย
ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกอากาศไง
เออ
FC ถ้
ออกไปเลย
พอเพิ่ง
าเราออก
กินมา
รู้จักเพิ่งรู้จัก
อากาศทาง FC น่ะจะมีคนร่วมทำบุญ
อันนี้จำปีมณีโชค ที่เขาให้สายยามณีโชคเคยได้ยิน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม